หำเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไข่รำเอาไว้ทำกับข้าวให้ลูกสาวได้กินในตอนเย็นทุกวันเป็นประจำ
โอ้ วันนี้เก็บผักเก็บหญ้าอหย่างไปให้ลูกสาวทำกับข้าวให้กินวะ โอ้ เก็บไข่หำไปให้ลูกสาวทำกับข้าวให้กินดีกว่า โอ้ ลูกอยู่ไหนวะเนี่ย เอาพ่อเอาไข่หำมาให้
ค่ะพ่อ วันนี้พ่อจะหาไข่หำมาแกงไก่หอยขมใช่ไหมคะ ค่ะหนูทำให้ดูค่ะ
ในคืนที่ฝนตกหนัก เสียงอึ่งเสียงกบร้องกันอย่างสนุกสนาน ยั่วยวนให้น่าจับยิ่งนัก พ่อม่ายได้ยินดังนั้น จึงออกไปจับกบ
โอ้ เสียงอย่างวะอบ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  เสียงอย่างน้อสงสัยวันนี้ฝนตกกบออกไปหาจับกบดีกว่าอบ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  อบอบอบ อบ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 
ในระหว่างที่พ่อม่ายกำลังจับกบอยู่นั้น
อบอบ
พ่อม่ายดันโชคร้าย
โอ๊ย โอ๊ย
เท้าของพ่อม่ายดันไปเหยียบที่ตอปอเข้าพอดี พ่อม่ายร้องด้วยความเจ็บปวดดัง
โอ๊ย โอ๊ย
นั้นพ่อม่ายจึงรีบกลับไปที่บ้านเพื่อให้ลูกสาวพาตัวไปหาหมอที่รพบสตป
ลูก ช่วยพ่อไปพาพ่อไปหาหมอหน่อย
พ่อเป็นหยัง
พ่อไปเหยียบตอปอมา
ไปไปไป
ณรพบสตป
ลุงเป็นอะไรมาคะ
โอ้ ผมไปเหยียบตอปอมาครับหมอ
มาดูแผลสิคะ
ตปอ
อุ้ยแผลลึกมากเลยค่ะสงสัยทางเราต้องส่งไปโรงพยาบาล งั้นเดี๋ยวหมอมานะคะ
พ่อเปิดมาก่อน
โอ้ ปวดสุดยอดเลยลูก
โอ้เลือดไหลเต็มเลย
คือว่าที่โรงพยาบาล มีผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะรถไม่ว่างมารับค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูพาพ่อไปอบตให้อบตพาไปรพบก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ไปลูกปวดเนี่ย
แตน โรงพยาบาลรพเฉยๆนะไม่มีบอใบไม้
ป้าป้า อยู่ป้า อยู่ พาพ่อหนูไปโรงพยาบาลหน่อย เป็นยังมากเหยียบตอปอ ไปไปเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล
กล้องของเมย์
โอ้ผมไปเหยียบตอปอมาครับหมอ ครับ ครับผม ครับ
พอคะมีคนไข้ฉุกเฉินค่ะ
ครับ เอาตาไปเหยียบอะไรมา
โอ้ยผมไปเหยียบตอปอมาครับหมอ
โอ้ตอปอแล้วแผลใหญ่ขนาดนี้
ผมไปเหยียบตอปอมาอีหลีเนี่ยผมไม่ได้ตัว
ตะปูไม่น่าแผลใหญ่ขนาดนี้นี่ตา
เอาก็ยังว่าผมไปเหยียบตอปอมา
มันคืออะไรอ่ะตาปลาเหรอ
บ่แม่นตาปลาอีหยังเฮ็ดได้จังซี่
มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวจะหมอทำการห้ามเลือดก่อนนะ
โอ้ยปวดโอ้ย เมื่อไรหมออีพาออกให้ผมจะเทียเนี่ย เจ็บ
เราต้องห้ามเลือดกันบาดทะยักก่อนนะครับ
โอ้
ตอนนี้หมอห้ามเลือดให้แล้วนะครับ
ครับ
แล้วสรุปตาไปเหยียบอะไรมาแน่ครับ
ผมบอกว่าผมไปเหยียบตอปอมา
มันคืออะไรครับตะปูไม่น่าแผลใหญ่ขนาดนี้นะครับ
เอาก็ยังว่าตอปอบ่ฮู้จักตี
ผมไม่รู้จักนะครับ
โอ้
ตาอย่าพูดคำย่อได้ไหมครับ
โอ้ ผมไม่ได้พูดคำย่อยังว่าผมไปเหยียบตอปอมา โอ้ย
ตอปอ มีใครรู้จักบ้างไหมครับ คืออะไรนะครับ
ต้นไม้ชนิดหนึ่ง ชื่อว่าปอ แล้วมันตายมีเหลือแต่ตอเรียกว่าเหยียบตอปอมา
อ๋อ หมอไอ้ตา ตาจะพูดภาษาย่อมาอีกนะ ใช้ภาษาทางราชการให้หมอรู้จักด้วย
ยัง เกิน7 นาทีแล้ว
สุดท้ายพ่อม่ายก็ต้องจบชีวิตลง เพราะทนพิษความเจ็บปวดของตอปอไม่ไหว
แม่
เดี๋ยวนะขอให้ความรู้นักเรียนแป๊บนึง คือต้นปอเนี่ยนักเรียนรู้จักไหมคะ ปกติพวกเราที่บ้านเราเนี่ยเขาจะปลูกปอมาทำเสื่อใช่ไหม ปอเนี้ยเรียกว่าปอกระเจาแต่ที่ครูเนี่ยรู้จักและสนิทสนมดีเลยชื่อว่า ปอกระเดาจ้ะ
ร่างผู้ป่วยอยู่ไหนครับ
อยู่ค่ะ
ตอนนี้ผู้ป่วย ก็เสียชีวิตลงแล้ว กรุณานำศพกลับบ้านด้วยครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรพูดภาษาให้ถูกต้องจะได้ทำงานอะไรให้เสร็จได้ทันเวลาค่ะ